มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่มีพื้นที่บริการด้านวิจัยอยู่ในจังหวัดปทุมธานี จังหวัดสระแก้ว และอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี เรามุ่งเน้นการนำกระบวนการที่มีส่วนร่วมของชุมชนมาใช้ในการออกแบบและพัฒนางานวิจัยที่ตอบโจทย์ชุมชนท้องถิ่นในทุกมิติ ซึ่งนอกจากนักวิจัยของเราจะสามารถผลิตงานวิจัยที่สามารถแก้ไขปัญหาชุมชนได้อย่างแท้จริงแล้ว งานวิจัยของเราทุกชิ้นยังมีความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่ให้ความสำคัญกับการปรับสมดุลทั้งสามมิติของการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม และการมีส่วนร่วมเพื่อไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยในการส่งผลงานเข้าร่วมแสดงในงาน มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ส่งผลงานเข้าร่วมจัดแสดงภายใต้คอนเซปต์ ตลาดนวัตกรรมชุมชน ซึ่งเป็นชุดโครงการของมหาวิทยาลัยที่มีการบูรณาการองค์ความรู้จากศาสตร์ต่างๆเข้าไปพัฒนา และสร้างองค์ความรู้ให้ชุมชนสามารถพึ่งพาตัวเองอย่างยั่งยืนได้ในอนาคต โดยชุดโครงการแรกที่อยู่ในคอนเซปต์การทำวิจัยในครั้งนี้ได้แก่ โครงการวิจัยที่หนึ่ง นวัตกรรมการพัฒนาศักยภาพชุมชน อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิญญพัฒน์ นาคพิบาล
โครงการวิจัยนวัตกรรมการพัฒนาศักยภาพชุมชน อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สร้างชุมชนให้มีนวัตกรรม ส่งเสริมอัตลักษณ์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดึงเสน่ห์ชุมชนจากต้นทุนทางสังคมและวัฒนธรรม พัฒนาสินค้าและบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของนักท่องเที่ยว ผสมผสานเสน่ห์ชุมชน สร้างการเป็นเจ้าบ้านที่ดี สร้างช่องทางการตลาด เชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวระหว่างชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
โครงการวิจัยที่สอง การพัฒนาธุรกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อัชราวรรณ สุขเกิด
โครงการวิจัยของเราคือการพัฒนาธุรกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ เราได้ดำเนินการเข้าไป นำงานวิจัยเข้าไปทั้งหมด สาม พื้นที่ พื้นที่แรกคือคลองสามนะคะ เรานำผลผลิตจากไข่ที่ได้ไปสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยการทำขนม เอแคร์ พื้นที่ที่สองนะคะ คลองห้า ในคลองห้านี้เขามีการทำพริกแกงอยู่แล้ว เขาต้องการให้เราไปพัฒนากระบวนการงานวิจัย ทำยังไงให้แกงเขียวหวานนะคะ เอ่อ อยู่ได้นาน รวมถึงนำผลผลิตเกษตรไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้ สำหรับพื้นที่ที่สาม คือพื้นที่คลองหกนะคะ คลองหกเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเห็ดเป็นหลักนะคะ จริงๆมี product หลายตัว เขาต้องการให้เราอะเอาเห็ดที่คัดทิ้ง เป็นโจทย์งานวิจัยของเราว่าเราสามารถนำ เอ่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างนะคะ จึงเป็นที่มาของการพัฒนาชิฟฟ่อนเห็ดนะ ซึ่งเป็นการลดการสูญเสียของการผลิต นี่คือ สาม พื้นที่ที่เราเข้าไปพัฒนาจากงานวิจัยการพัฒนาธุรกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์
โครงการวิจัยที่สาม โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาข้าวเกรียบเกล็ดปลาตะเพียน โดยอาจารย์เฉลิมพงษ์ จันสุขา ซึ่งเป็นงานวิจัยที่สร้างกระบวนการร่วมเรียนรู้ และร่วมแก้ปัญหากับสมาชิกกลุ่มตลอดทั้งการดำเนินกิจกรรม โดยสามารถวัดผลได้จากการที่ผู้จ้างงาน สามารถผลิตข้าวเกรียบเกล็ดปลาตะเพียนได้อย่างถูกต้อง ตรงตามกระบวนการ อีกทั้งยังมีความสอดคล้องกับการดำเนินการตามมาตรการทางสังคมเพื่อสร้างชุมชนไร้ขยะ Zero Waste ลดผลกระทบด้านการจัดการขยะมูลฝอย และของเสียจากผลผลิตทางการเกษตร โครงการวิจัยที่สี่ โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาก้อนเห็ดนางฟ้าจากฟางข้าว เพื่อสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับกลุ่มผู้ผลิตเห็ดนางฟ้า โดยอาจารย์ดอกเตอร์เจนจิรา นามี อาจารย์ปนัส สุขสร้อย นางสาวเพ็ญศรี ชิดบุตร และนายฉัตรเกษม ดาศรี ซึ่งประกอบไปด้วยขั้นตอนการดำเนินงานใน สาม ด้านได้แก่ หนึ่ง การใช้วัสดุในท้องถิ่น ได้แก่ฟางข้าว มาทดแทนขี้เลื่อยซึ่งเป็นวัสดุหลักในการผลิตก้อนเห็ดนางฟ้า สอง คุณค่าทางอาหารของเห็ดนางฟ้าที่ผลิตได้จากวัสดุฟางข้าว และวิเคราะห์ผลผลิตที่ได้จากการใช้วัสดุทดแทน สาม การถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านกระบวนการอบรมเชิงปฏิบัติการแก่กลุ่มเป้าหมาย และโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ส่งเข้าประกวดในครั้งนี้ได้แก่ โครงการวิจัยที่ห้า ผลิตภัณฑ์เม็ดเจลส้มซ่าทรงกลม โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วัฒนาอัจฉริยะโกธา อาจารย์ดอกเตอร์สินีนาถ สุขธนาลักษณ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เบญจางอัจฉริยะโกธา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ภิญญพัฒน์ นาคภิบาล
ครับพื้นที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงมีตลาดวิถีชุมชนพอเพียงที่น่าสนใจก็คือว่ามีการรวมกลุ่มของชุมชน โดยมีผู้นำก็คือกำนันศรีนวลนะครับ โดยที่มีการก่อตั้งเป็นตลาดชุมชนวิถีพอเพียงหมู่บ้านคลองห้า ในหมู่บ้านคลองห้ามีพืชที่น่าสนใจก็คือส้มซ่า ซึ่งส้มซ่าในพื้นที่นี้มีการปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี ทีมงานวิจัยเราก็เลยมองเห็นว่าส้มซ่าตัวนี้เป็นพืชที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ จึงนำเอาตัวน้ำคั้นส้มซ่าสดและผิวของส้มซ่าเนี่ยมาศึกษาวิจัย โดยที่ผิวของส้มซ่าเรามาศึกษาเกี่ยวกับน้ำมันหอมระเหย กับน้ำคั้นส้มซ่าที่มีการนำเอาน้ำคั้นสดมาทำงานวิจัยครับ ขั้นตอนงานวิจัยของเราคือศึกษาสารต้านอนุมูลอิสระในน้ำคั้นส้มซ่าสด
ค่ะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าน้ำส้มซ่านะคะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเราจึงนำน้ำส้มซ่าเนี่ยมาพัฒนาเป็นเมนูใหม่ก็คือเป็นเม็ดเจลน้ำส้มซ่าทรงกลมนะคะจากน้ำส้มซ่าเนี่ยที่อยู่ในสถานะเป็นของเหลวเราจะปรับสภาพให้เป็นทรงกลมโดยวิธีการทำก็คือเราจะเอาน้ำส้มซ่านะคะมาผสมกับสารละลายโซเดียมอัลจิเนตนะคะแล้วก็ drop ลงไปในสารละลายแคลเซียมแลคเตตซึ่งโซเดียมอัลจิเนตจะทำปฏิกิริยากับแคลเซียมแลคเตตนะคะทำให้น้ำส้มซ่าเนี่ยค่ะเกิดการเซตตัวเป็นทรงกลมนะคะเม็ดเจลน้ำส้มซ่านะคะทรงกลมที่ได้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นทรงกลมมีลักษณะเป็นเหมือนเม็ดไข่มุกนะคะเนื้อสัมผัสเนี่ยก็จะอ่อนนุ่มนะคะมีกลิ่นหอมของส้มซ่าเวลาทานนะคะก็จะทานคู่กับเครื่องดื่มสมุนไพรส้มซ่าค่ะ
โดยทีมวิจัยได้นำความรู้จากงานวิจัย เรื่องเม็ดเจลส้มซ่าทรงกลมมาถ่ายทอดเทคโนโลยีร่วมกับน้ำสมุนไพรส้มซ่า ให้กับกลุ่มตลาดชุมชนวิถีพอเพียง บ้านคลองห้า ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งสามารถเป็นเครื่องดื่มที่มีเอกลักษณ์ประจำชุมชนได้ และสามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ และส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับตลาดชุมชนได้อีกด้วย
ความเชื่อมโยงของโครงการวิจัยกับเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี ซึ่งนอกจากกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จะดำเนินการวิจัยโดยมุ่งเน้นการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นแล้ว โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เม็ดเจลส้มซ่าทรงกลม ยังมีเป้าหมายในการพัฒนาที่มีความสอดคล้องกับการดำเนินงาน เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนสองด้านได้แก่ เป้าหมายที่สอง ขจัดความอดอยาก บรรลุความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการที่ดีขึ้น ส่งเสริมเกษตรกรรมที่ยั่งยืน เนื่องจากงานวิจัยดังกล่าวเป็นการยกระดับผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่น ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระให้อยู่ในรูปแบบที่ชวนบริโภค เป็นการเพิ่มผลิตภาพและการเข้าถึงทรัพยากร และโอกาสต่างๆของเกษตรกรรายย่อย ในการแปรผลผลิตทางการเกษตรให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ในรูปแบบของการท่องเที่ยว และเสริมสร้างให้เกิดเสน่ห์ชุมชนที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามามากขึ้น และส่งผลต่ออัตราการจ้างงานในชุมชนที่เพิ่มขึ้นในอนาคต นอกจากนี้การยกระดับผลผลิตทางการเกษตร ให้อยู่ในรูปแบบที่ทันสมัย น่าลิ้มลอง และยังเป็นการสนับสนุนให้ประชากรไทยสามารถเข้าถึงอาหารปลอดภัย และมีโภชนาการได้ในอนาคตอีกด้วย เป้าหมายที่ สิบสอง สร้างหลักประกันให้มีรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ผลงานชิ้นนี้เป็นหนึ่งในการวิจัยที่ให้ความสำคัญต่อการจัดการ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยผู้วิจัยได้เล็งเห็นถึงการใช้ประโยชน์จากผลส้มซ่าอย่างคุ้มค่าในทุกมิติ การทำการวิจัยทุกขั้นตอนที่ลดการสูญเสียอาหาร ตั้งแต่หลังการเก็บเกี่ยวรวมทั้งกระบวนการผลิตและห่วงโซ่อุปทาน อีกทั้งยังเสริมความแข็งแกร่งของขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยี
ด้านกระบวนการผลิต ผลิตภัณฑ์เม็ดเจลส้มซ่าทรงกลมให้กับผู้คนในชุมชนท้องถิ่น เพื่อการขับเคลื่อนไปสู่รูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืนยิ่งขึ้นในอนาคต และนี่คือตัวอย่างผลงานวิจัยที่เราสนับสนุน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในฐานะของมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เราพร้อมแล้วที่จะบูรณาการงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น สู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในทุกด้าน